ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการผสมเกสรของพริกกันนะ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะต้องใช้พืชสองต้น ต้นหนึ่งจะบริจาคละอองเรณู และอีกต้นหนึ่งจะรับละอองเรณู เราต้องการให้ทั้งสองต้นมีดอกที่ปิด และพร้อมให้ดอกบาน ขั้นตอนแรกคือการแยกต้นที่ให้เป็นต้นที่จะให้ละอองเรณู ขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นประมาณสองวันก่อนการผสมพันธุ์ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ต่อการปนเปื้อนจากละอองเกสรอื่นๆ เราจะแยกดอกไม้ที่ปิดแล้วโดยใช้ blossom bag ดอกไม้จะบานใน blossom bag ในอีกวันหรือสองวันข้างหน้า และโดยปกติจะเริ่มผลิตละอองเรณูในช่วงบ่ายแก่ๆ ใช้ก้านสำลีอย่างเบามือ จากดอกไม้ที่บานอยู่บนต้น ปัดไปตามอับเรณู ละอองเกสรเป็นฝุ่นละอองที่ละเอียดมาก ซึ่งจะปรากฏเป็นฝุ่นสีขาวหรือสีออกขาว เมื่อได้ละอองเรณูจากต้นแล้ว สิ่งสำคัญคือ ทำขั้นตอนถัดไปให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้แน่ใจว่าละอองเรณูสดและมีคุณภาพดีที่สุด ตอนนี้ให้ค้นหาดอกที่ยังปิดอยู่ บนต้นที่รับเกสร ซึ่งจะเป็นตัวรับละอองเรณูที่คุณเพิ่งเก็บมา ค่อยๆดึงกลีบด้านนอกออกทั้งหมด ให้เหลือเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ตรงกลาง ดึงเกสรตัวผู้ทั้งหมดที่อยู่รอบๆ เกสรตัวเมียออกโดยระวัง อย่าให้เกสรตัวเมียตรงกลางเสียหาย นำก้านสำลีที่มีละอองเกสรอยู่ มาแตะเบาๆบนเกสรตัวเมีย ของดอกไม้ที่เด็ดกลีบและเกสรตัวผู้ทิ้งไป หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีรังไข่จะบวมขึ้น และฝักจะพัฒนาขึ้น